สวัสดีจ้าพี่น้อง เปิดน้องมานะเลี้ยงน้ำบ่
จ้าสวัสดีจ้า
เอาคือมืดแท้ น้องมานะเลี้ยงน้ำพนักงานพี่น้องแล้วแล้วทายอาจารย์นี้นะ
เฮ้ยให้พูดออกกันได้
เออก่อนก่อน เอออ่ะ จะแก้ว
เอาไปดีวะ
แมน
หนึ่งสองสาม
หกสิบแก้ว
เอามาสั่งแต่สิบเอ็ดตัวแม่นบ่
ถามเล็กน้อยเบิ่งล่ะ
โอ้มันติ่นปันบ่ได้ โอ้มันติ่นปันบ่ได้
<laughs> เอาไอ้ป่าไว้คุณหรอบ่
ฮะ
อีป่าไว้แล้วบ่
บอบอเขาจะเอาไปคนถือเลย
บ่
อุ้ย
เอา
โอ้มันติ่นปันบ่ได้
เอาเขาไล่รวมบ่นี่สองร้อยหกสิบนี่
รวม
นี่
คือสองร้อยหกสิบสัคือสิสองร้อยหกสิบ
อันเท่าไหร่
แก้วละยี่สิบห้าบาทปั้นนี่สามสิบปั้นนี่หกสิบ
ยี่สิบห้าสี่แก้วร้อย
เออ เออสองร้อยหกสิบเออเออ
ถึกปะ เออ ก็แปลว่าเขาไล่ตำหนิแล้วจ้ะ
เออ
เอาเดี๋ยวเอาเกิบก่อน เพราะว่าออกมาได้แล้วพี่น้อง นี่เพราะว่าเพื่อเทแล้ว อึ๊บเดี๋ยวเกิบไปออกด้านหลัง เปิดได้ปะ
ได้
ต้องหาใหม่มาอันนี้ไว้
โอเค
แม่นเพราะว่าลมมันผ่าน เดี๋ยวหาใหม่หายังมากเต็ม
งับไปโรยก็ได้งับไปก่อนมันสิแตก
อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นนาแต่ว่าอันนี้ก็ต้องมา นี่อีกโอ้เบิ่งเด้อผู้ใดมาหันอันนี้ไว้ผู้ใดเหยียบเอาไป อันนี้ต้องมา อิหยังก็เขาเอื้อน ปัดหน้าปัดหยังอีก
แม่ใช่อย่างนี้
โอ้ยแล้วสิ มานาบ่กิน
ก็ได้แก้วละสี่สิบห้าบาท
แก้วละเศร้าห้า
แม่สีแดงๆนี่ของแม่นี่ร่วมอยู่
เอา
ชานมของอีแม่
ของของเธอ
สูบไม่ได้สร้างสองอันติ
ชาไทยของไผสัน
ใช่ไทยของผู้
บ่ สั่งอันเดียวเอาชาไทยให้อ้าย
แม่ก็ได้
ผู้ผู้ใดสั่งแค่สรุปเย็บ เออผู้ใดสั่งชาเขียวอีแม่สั่งชาเขียว
อีปาม
ปานซาเกียวตัวใดที่ใช้ปั้นน่ะมากแค่ตัวปั้นน่ะ
เออนั่นล่ะ แค่จะลงไปของเจ้าคุณแม่สิกินบ่
เออ
เออใครแม่เอาแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า ให้สร้างก่อน แม่เอาอันนั้นมาให้เธอชาเย็น เออนมเย็นเอาชาเย็น ซื้อไปให้เขาก่อน
ไม่กินแล้วอันนี้เราก็ไม่กินได้เลย เราไม่กินได้เพื่อ
<laughs>
อันนี้ มา นะคุณหมอ
ระวัง ตะปูด้วยนะเด้อ มันได้ค่าแรงสูงไม่จ่ายนะ
เออค่าแรง ค่าปวดเอว
เราบ่กินจักเทื่อเรากินบ่เป็นอันนั้นน่ะ
ได้
พอได้แก้เลยบ่
สิบบาท
แล้วก็
ครบกันบ่
ระวังเตะเหล็ก
เออเห็นอยู่ ครบกันบ่ ครบแต่ว่าพ่ออานาไปให้อีกเออ
อันนี้เยอะชาเขีชาเขียว
อันนั้นก็ชาเขียว
เอาแม่นบ่
อันนั้นไม่แค่ตะลุบบ่
บ่
อืม
อันนี้ของน้ำขิงเออน้ำขิงสั่งชาเขียว
หน่อยเขาตีสั้นมาครบคนตัวนี้
ครบ มันก็สิได้
เออก็ไปให้ไปกินรถ
โอ้ยสิเห็นบ่ได้
โอนกินเย็นมาได้ สั่ง สิบเอ็ดแก้วพี่น้องได้สิบแก้ว กินตามที่ได้ พูดเล็กน้อย กองกันนี่พูด
อ่าขอลูกขอลูก โอ้ย เออโอ้ยที่ฟังก็ได้
<laughs> ทักไปทวงแล้ว
ต้องกรอกน้ำก่อนนะจะกรอกน้ำให้ไหม
ยัง เขาไม่ได้ไล่ เขาไล่จะซ้ำที่เขาเฮ็ดมา
กินกับพี่
โอ้ โอ้โอ้
ของวัวชาเขียว เออเออแม่เอาให้พีชพี่จะพูดอยู่นี่ เอาของพี่คิง
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ชาเขียวหรือแค่กระดูก
โอ้
แค่แต่ชาเขียว ตาสวยกินกับหน้า
โอ้
โอ้ยอันนี้ก็เร็วๆดู
หัวตะตื่นนอนพี่น้อง ทำอะไรน่ะ
ปังปัง
ปังปัง
มากัน
ปังปังทำอะไรน่ะบึ้นบื้นเหรอทำอะไรครับ
ด้วยกันให้พี่กินด้วย มันลง
เล่นบึ้นบื้นเหรอ
กินแล้วก็พากันไปเปิดฝาน้ำให้พี่ขิง
ไปพี่น้องกันครับไปเบิ่งนั่นต่อ
ให้พี่ขิงด้วย
อันนี้สั่งมาแล้วสี่คิวแต่ว่าบ่พอ เทข้างหน้าบ่พอพี่น้องได้สั่งเพิ่มที่แรกว่าพ่อปอสิสั่งเพิ่มอีกคิวหนึ่งแต่ว่าย่านบ่พอก็เลยสั่งมาสองคิว สองคิวบัดที่นี้มันเหลือบัดนี้ล้นก็เลยได้พากันตีตีขอบออกมาให้มันซ้ำกันเบิดเลย ตีขอบออกมาให้ซ้ำกันเบิดนะพี่น้อง มื้อนี้ มีแดดอยู่แล้วก็มีลมพร้อมมื้อนี้ ลมพอดีเย็นๆ
ว่าได้ได้งงได้หน่อย อันนั้นได้ได้ว่าเอาพอ รักษาเมื่อไรพ่อบ่ได้ ทำทำไม่ได้
นี่แหละพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจแป๊บเดียวกันแล้ว คนคนซอยกัน
ตา
คือว่าเอาเอาว่าใส่นี่ค่ะ
ถ้ามันเหลือเนี่ยเนี่ยเอาอันตักมันไปเต่าเลย เต่านะ
เบิดแล้ววะ <laughs>
จากกันไปแม่
เอาสำหรับพี่น้องแล้วแล้วเป็นสักคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สักนิดก่อนคลิปหน้าพอกันไหมจ้า สวัสดีจ้า